ละว่าสาธุสาธุกุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม คุณพระศรีอริยเมตไตโยล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากัง มาเหลื่อมหมอลำไว้ โอ้ยละนอ พระคุณเอ๋ย สิบนิ้วขอกราบก้มประนมใส่เนื้อเสียนผู้ขาเรียนนำคู่สู่อันมาแล้ว ผู้นั้นคือดวงแก้วผู้มีแววล้นลืนศิษย์ขอย่อยกขึ้นมือน้อมใส่เสียนบอนได้ยังบ่เพียนเรียนบ่ท่านเห็นคู่ก็เป็นคนสอนสู่ตอนจนหู คู่สอนขากอกากอไก่ศิษย์บ่ฮู้โตใดคู่เป็นผู้ซอยซี่ให้ดีได้สู่อัน นอกจากนั้นการขีดหรือเขียนศิษย์ก็เรียนนำคู่จังอ่านเป็นเขียนใด คู่เป็นคนสอนให้แนวใดคู่สุยางสี่หนทางให้ขาวิซ่าได้ใส่ตัวดีและชั่วคู่ก็คอยเพียรสอนหวังให้ศิษย์ของตนได้ดีมีนา ขั้นศิษย์ได้ดีมาผู้เป็นคู่สอนสี่ก็มีใจส้มซื่นบ่ได้หวังแนวอื่นหวังแต่เพียงอยากให้ลูกศิษย์ได้เด่นดี ผู้ขานี่ขอระลึกถึงบุญคุณอาจารย์เดซ่าผู้สั่งสอนความหูสาธุเด้อคุณครูขาขอย่อมือไหวถวายก่อนห้อนหำลูกศิษย์ล่ำอยู่นี่ให้มาสี่ซอยทาง มาแนบข้างในระหว่างว่างเสียงสำเนียงบทก่อนบอนจ๋าหรือเอาเขามาสู่สัตตูมาแข่งให้มาแย่งลำสิ่งหลิงขาหาลำอ้อเลิศลำพร้อมพำคุณคู่ให้มาสู้มาสักดังคำว่อนวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในโลกกากวงให้มาเยอะพร้อมพำคุณพระพุทธพระธรรมทางพระสงฆ์พำพร้อมขอน้อมนมัสการทั้งเจ้าที่เจ้าบ้านพร้อมพำเทวาเทวดาอินพรหมให้ซอยสู้โตขาเทวบุตรสันหาเทวดาสันสีแม่เจ้าธรณีพญาคุดนาคน้ำเน่ากามทินใด สิงอยู่น้ำต้นไม้ม่วนหมู่อารักษ์มาเหสักลักเมืองให้ซอยสู้น้ำอยู่ให้คนดูลืมแจ้งการแสดงฟ้อนแอวแนวได้ดีเลิศลำให้มาคำลำแย้งขอให้สมมาดแม่งขึ้นสื่อลือยศปรากฏในดินแดนแผ่นปัตภีพื้น ล่ำเบิดขึ้นอย่ามีลาเด็กมาอย่ามีลอยไปฟังขาน้อยให้หลงโอ้โอยน้ำบัดสีซ้ำออกทาว่าแขนทั้งหมอแคนก็อย่ามีทางลาให้มาไปน้ำขากลกันอ้อมลอมคนฟังนั่งล้อมเห็นผอมว่าดีนะ บัดนี้ได้ฤกษ์มีชัยให้มาไปเด้อแคน แหนเสียงเลียงนิ้ว เสียงลำหิวเอาเสียงแคนแล่นแต่ ให้ยาแม่ข้างนั้นหัวยุ่มใส่หลาน ผู้อยู่บ้านนอนเงียงหูฟัง อีมาลึงตึงตังย่างลงเฮือนแล้ว แถวทางพี้ก็ยินดีพร้อมพำ พ่อใหญ่กำเหลางอหลงจ่อท่ามวย แม่ใหญ่สวยเคี้ยวหมากลืมคาย เอามือบายหำหลานว่าแม่นยาสีแก้ว สาวฟังแล้วอยากขอแนวเมือหว่าน บาดถ้าเมือฮอดบ้านให้หลงเดาใส่ฝา ใส่ฝาให้หลงเดาใส่ฝา